สำหรับเรื่องที่ผมเตรียมมาในวันนี้นะครับก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ในปัจจุบันที่เราเริ่มรับรู้แล้วว่าตอนนี้เราได้ นายกรัฐมนตรีนะครับเป็นคุณเศรษฐานะครับซึ่งเป็นอดีต ซี อี โอ ของทางแสนสิริถูกไหมครับดังนั้นในมุมมองของผมที่มีต่อสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะครับสำหรับการที่เรามีนายกรัฐมนตรีที่มาจากพื้นฐานของการเป็น Developer มาก่อนนะครับเป็นผู้พัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์มาก่อนเนี่ย คิดว่าจะเป็นยังไงนะครับคิดว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่าเขาจะกลับมาพอเขาพอเขาได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเอ่อหลายๆอย่างเนี่ยในเชิงของการนโยบายต่างๆเนี่ยมันคงไม่ได้เกิดจากครึ่ง เกิดจากคนคนเดียวถูกไหมครับก็คงเกิดจากทีมงานของทางพรรคของเขานะครับแต่หนีไม่ได้หรอกครับว่าเขาจะต้องรู้อยู่แล้วว่าปัญหาของเศรษฐกิจเนี่ยเอ่อ part หนึ่ง part หนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับถ้าเมื่อไหร่เขาเคลียร์เรื่องการท่องเที่ยวในช่วงของ high season จบเนี่ยเขาก็น่าจะมาเคลียร์ต่อในเชิงของเอ่อ การบริโภคพื้นฐานนะครับภายในประเทศนะครับและการบริโภคพื้นฐานภายในประเทศเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เขาถนัดที่สุดมันก็คือเรื่องของการพัฒนาที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันติดคอขวดอยู่อย่างหนึ่งก็คือคอขวดในเชิงของการพัฒนาในระดับราคาที่มันสูงมากๆเนี่ยต้นทุนหลายๆอย่างมันเอื้อต่อการพัฒนาไประดับราคาที่สูงมากๆแล้วเนี่ย แต่นะครับกำลังซื้อของคนที่เป็นคนไทยเองเนี่ยดูจะไม่สอดคล้องกับต้นทุนการพัฒนาเหล่าๆนั้นนะครับหรือโครงการที่ถูกพัฒนาในระดับ segment ประมาณนั้นนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้นะครับเมื่อทางคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีผมเชื่อว่ามันจะเกิดการกระตุ้นในเชิงของการเปิดรับมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะการเปิดรับในชาวต่างชาติเข้ามานะครับมีสิทธิ์ในการจะซื้อที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็น Condominium นะครับและโครงการแนวราบนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงผลเอฟเฟกต์จะเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Condominium จากเดิมที่เป็น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือต่างชาติซื้อได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือคนไทยนะครับส่วนแนวราบเนี่ยห้ามห้ามชาวต่างชาติโอนถูกปะห้ามชาวต่างชาติโอนมีกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับดังนั้น ถ้ามีการคลายล็อกทั้งสองอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะลดจะเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนจาก สี่สิบเก้า ให้กลายเป็นร้อยได้นะครับตามชาวต่างชาติซื้อได้ร้อยหรือชาวต่างชาติสามารถซื้อที่อยู่อาศัยแนวราบได้ซื้อที่ดินได้ไม่ว่าจะข้อจำกัดอะไรก็ตามทีนะครับสิ่งเหล่านี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับจะเกิดทำให้ราคาของอสังหาริมทรัพย์โดดดีดตัวสูงขึ้นผมเชื่อว่าราคาจะดีดตัวสูงขึ้นเนี่ยหลังจากเกิดนโยบายเนี่ยทันทีเลยนะทันทีเลยนะจะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงมั่นใจแบบนั้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อพอพอคุณเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับมีการสัมภาษณ์ทาง บริษัทต่างๆที่เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยมันจะดีมันจะมันจะเราการเปิดรับชาวต่างชาติเข้ามาซื้อมันจะดีต่อวงการอสังหาริมทรัพย์ ใช่มันดีต่อ Developer นะครับเพราะ Developer จะคลายปลดล็อกตัวเองในเชิงของการถูกกดในเชิงของต้นทุนหลายๆอย่างแล้วก็สามารถทำตลาดสามารถทำให้เกิดการบริโภคในปริมาณ supply ที่คงเหลือของตัวเองเนี่ยได้มากขึ้นนะครับแต่ในมุมกลับกันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนไทยนะครับก็คือคนไทยมีกำลังซื้อได้อีกหรือเปล่านะครับคนไทยวันนี้จะต้องแบกรับต้นทุนที่มันสูงขึ้นมากนะครับเอ่อสูงขึ้นแน่นอนนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องสิ่งที่เหมือนที่เราคุยกันก่อนหน้านี้นะครับก็คือว่าทำไมสถานการณ์ตอนนี้คนหลายๆคนที่มีความพร้อมหรือที่มีความต้องการในเชิงของการ invest หรือต้องการในการอยู่อาศัยเองถึงต้องรีบออกมา action ในการซื้อณตอนสถานการณ์ยังลูกผีลูกคนอยู่แบบนี้ก็เพราะแบบนี้แหละนะครับเพราะอะไรเพราะว่าผมมั่นใจมากครับว่ายังไงยังไงก็ตามนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลถูก run ระบบ process ต่างๆออกเงื่อนไขต่างๆหรือมีการปลดล็อกอะไรบางอย่างเหล่านี้เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ราคาของอสังหาจะดีดตัวสูงขึ้น แน่นอนทันทีอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมีแน่ๆนะครับและถึงตอนนั้นนะครับเราจะไม่สามารถซื้อกันได้นะครับ RealDemand ไทยจะไม่สามารถซื้อกันได้ซึ่งถ้าถามผมว่าผมเห็นด้วยกับนโยบายเหล่านี้ไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นโควต้า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้เปิดมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไปเลยนะครับชาวต่างชาติสามารถสามารถซื้อแข่งกับเราได้อย่างเงี้ยนะครับหรือชาวต่างชาติชาวต่างชาติสามารถซื้อโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินได้เนี่ยผมเห็นด้วยไหมโดยส่วนตัวแล้วผมไม่เห็นด้วยนะเออโดยส่วนตัวผมไม่ได้รักประเทศรักชาติอะไรขนาดแบบจะต้องแบบโอ้ยฉันต้องห่วงทุกอย่างไปอะไรอย่างนี้แล้วไม่มองการเติบโตผมก็อยู่ฝั่งเดฟผมเข้าใจนะครับแต่ผมว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเปิดเสรีเกินไปนะครับแล้วผลักต้นทุนเหล่านี้มาสู่คอน sumer ที่เป็น RealDemand ไทยเนี่ยเอ่อ RealDemand ไทยจะมีโอกาสในการเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยได้ยากขึ้นซึ่งถึงตอนนั้นนะมันจะโหดร้ายมากๆนะมันจะโหดร้ายมากๆนะครับดังนั้นถามส่วนตัวผมว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนี้มันมันจะเกิดขึ้นไหมมันเกิดขึ้นผมคิดว่ามันเกิดขึ้นแต่ถึงตอนนั้นผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ยมันมันโหดร้ายไหมสำหรับ RealDemand ไทยมันโหดร้ายมากๆนะครับก็มาแชร์ให้ฟังเนาะประมาณนี้นะครับ